กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาอยู่กันในเกม Seven Knights Re:BIRTH กับผม NT Channel นะครับและวันนี้ก็ตามหน้าปกคลิปของเราเลย เราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาตีในเรื่องของปราสาทของเดลโรนกันนั่นเองนะครับผมซึ่งเดลโรเนี่ยบอกเลยเป็นตัวละครที่น่ารำคาญสำหรับผมมาก แล้วก็กึ่งที่ไม่น่ารำคาญอะถ้าพูดตามตรงแล้วกันนะครับเป็นตัวละครที่แบบมันจะมี skill หนึ่งนะครับที่เป็นเป้าเดี่ยวและ damage คือรุนแรงมากๆเพราะมันจะไม่สนใจอะไรเลย ไม่สนใจใครทั้งนั้น ไม่สนใจพลังป้องกันอะไรทั้งนั้น ซึ่งถ้าใครไม่ถึกพอเนี่ย ผมบอกเลยว่าน่าจะไปหวันกันไวมากๆนะครับผม ซึ่งการจัดทีมนะครับผมตัวละครตัวแรกเลยนะครับคือสาย damage ตัวละครยืนหลังนะครับ ผมขอแนะนำเป็นเฟิงเยี่ยนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีทากะนะครับ แต่ถ้าใครมีทากะดาวสูงๆแล้วก็แนะนำว่าเป็นทากะน่าจะดีกว่า รวมถึงตัวละครกันใบ้เนี่ยผมก็คือจินนะ ซึ่งทำไมผมถึงเลือกจินใช่ไหมครับ ตัวละครกันใบ้ยังมีคีโออยู่ เพราะว่าจินเนี่ยเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ด้วยครับ ทำ damage เพราะว่า skill passive ของเขานะครับ นี่เลยครับ คือได้รับในเรื่องของ damage คือ 31% เพิ่มขึ้นมา อันนี้คือผมชอบมากๆ และรวมถึงตัวละครเขานะครับผมมีการตายให้กับตัวเองด้วย คือมีเรื่องของการแปะโล่ครับ คือตัวละครเขานะครับผมก็คล้ายๆกับเฟิงเย่นเลยคือการใส่ในเรื่องของคิร้อยไปเลยนะครับผมแล้วก็เน้นพลังโจมตี แต่เพื่อนๆต้องในนี่ด้วยนะครับผมพยายาม balance stat ของ damage โจมตีกายภาพด้วย เพราะว่าในทีมนี้เราจะใส่บิดกิตครับ เพราะบิดกิตเนี่ยจะมีในการที่ buff ตัวละครที่พลังโจมตีสูงที่สุด คือบางคนเนี่ยอาจจะไป buff ในเรื่องของจินแทน เพราะว่า damage จินมันแรงกว่าไง เพื่อนๆต้องโฟกัสดีๆนะครับผมว่าใคร damage แรงกว่าแล้วก็ต้อง buff ให้ถูกตัวด้วย ผมแนะนำ buff เฟิงเยี่ยนดีกว่านะครับอย่าไป buff จินนะ บิดกิตวันนี้นะครับผมจะเล่นเป็นสายแทงนะครับไม่เหมือนกับหลายวันที่แล้วนะครับตัวละครเขาจะใส่เป็นในเรื่องของอัตราบล็อก100 ไปเลยนะครับถ้าใครทำได้นะก็มาเน้นในเรื่องของการ buff ให้กับเพื่อนๆนะครับผมต่อไปลีครับตำแหน่งของลีตรงนี้เนี่ยส่วนตัวสำหรับผมนะครับเอาสำหรับผู้เล่นมือใหม่ละกัน พวกที่แบบว่ายังไม่สามารถรับ damage เป้าเดี่ยวของเจ้าเดลโรนได้ครับเพราะว่า skill ของลีนะครับจะมีในเรื่องของการที่ ยั่วยุให้กับเป้าหมายได้ครับนี่เลยครับจะสามารถยั่วยุให้เป้าหมายมาโจมตีแค่เราเองนะครับแล้วก็สามารถกัน damage ได้ทำให้ damage ที่โดนเนี่ยไม่เข้าเองนะครับซึ่งเขาก็จะเล่นเป็นบล็อกร้อยเองนะครับสำหรับจินนะครับเหมือนเดิมเลยใส่ stack บล็อกร้อยใส่เลือดไปให้เขาเลยเองนะฮะแต่ถ้าเจ้ารีไม่สามารถแบบรู้สึกว่าเจ้ารีมันบางนะครับไม่ได้ปั้นเจ้ารีมาโหดเนี่ยบางคนก็จะเล่นในเรื่องของการแปะยั่วยุนะครับตั้งแต่ต้นเกมเลยทำให้เดลโรน skill หมู่นะครับเบาลงเนาะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวผมพาไปดูในเกมอีกทีหนึ่งละกันเนาะ สำหรับเจ้ารีน่านะครับผมก็เป็นตัวละครตำแหน่ง heal นะครับเอามา buff ในเรื่องของนี่เลยครับเพิ่มปริมาณความเสียหายนะฮะแต่ในวันนี้ส่วนตัวนะครับถ้าใครแบบปั้นของมาถึกแล้วเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้อง heal เลยก็ได้นะครับเน้นแค่เอารีน่ามา buff อย่างเดียวก็พอนะเพราะว่าทีมนี้นะครับผมตัวละครที่โดน damage เยอะที่สุดน่าจะเป็นเจ้ารีอยู่แล้วแหละนะครับผมที่เอามาทนมือทนเท้านะครับแต่ตำแหน่งเจ้ารีเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะถ้าเพื่อนๆนะครับมีราเชลนะครับแต่ราเชลสำหรับผมเนี่ยช่วงแรกนะครับเพื่อนๆอาจจะเล่นแทนไม่ได้หรอกเพราะว่า ที่คนส่วนใหญ่เล่นราเชลแบบพวกสุลต่านนะครับก็เพราะว่านี่เลยครับพอเขาปลดล็อกเป็นระดับ 6 ดาวได้นะครับ C6 ได้เนาะเขาจะทำให้ skill เดี่ยวเป็น skill หมู่ได้และ skill นี้นะครับผมมันจะทำให้เป้าหมายได้รับพลังโจมตีลดลงเห็นไหมครับปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับผมได้รับเผาไหม้ไปซึ่งทำให้เดลโรนนะครับผมสับเราเบาลงเลยนะฮะและถ้าใครปั้นของมาเยอะแล้วเนี่ยทำให้เดลโรนเนี่ยสับไม่เข้าแล้วเจ้าจินก็ไม่จำเป็นในทีมนี้แล้วซึ่งสำหรับทีม late game ก็อาจจะใส่ราเชลแทนนะครับผมแทนเจ้าจินนะครับอันนี้ก็สามารถเล่นได้ แต่ช่วงต้นเกมแบบเรามือใหม่แบบเรานะครับผมแนะนำว่าเล่นจินไปก่อนก็ได้ครับไม่ต้องไปนั่งเสี่ยงดวงว่าไอราเชลจะสับโดนไอเดลโรนทำให้ลดพลังโจมตีหรือเปล่าแล้วกันเนาะโอเค อันนี้ก็เป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับผมสำหรับทีมประมาณนี้สำหรับการจัดทีม wave แรกและ wave 2นะครับ wave แรกนะส่วนตัวสำหรับผมนะครับถ้าใครนะครับผม คือ damage แบบรู้สึกว่าไม่ได้แรงมากนะครับผมแนะนำว่าเอาบนจินก่อน เอาบนจินก่อนครับ wave ที่2ปั๊บนะครับ buff รีน่าและตามด้วยร่างจินครับแต่ถ้าใครนะครับ damage แรงแล้วผมขอแนะนำเพื่อนๆเล่นแค่ร่างจินแล้วก็บนของจินนั่นเองนะครับผมทั้ง2 wave เพราะว่า skill บนของจินจะแรงกว่า skill ล่างนะครับผมและรวมถึง wave ที่2มันมอนก็ถึกกว่าเช่นกันผมเลยรู้สึกว่าประมาณนี้ก็ได้แต่ส่วนตัวนะครับผมก็จะเล่นประมาณนี้เพราะว่าจินผมไม่ได้แรงนะครับผมเลยต้อง buff ในเรื่องของรีน่าช่วยไปเนี่ยนะครับโอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมเอาบนจินนะครับเพื่อมาเคลียร์มอน wave แรกกันก่อนเลยละกันนะฮะต่อยไปเลยครับปื้มเห็นไหมคือมอนตายหมดเลยนะครับและต่อไป wave ที่2เนี่ยคือ damage เราไม่ถึงนะครับผมก็เลยเลือกที่จะ buff รีน่าก่อนนั่นเองนะครับผมโอเค buff ไปเลยครับ อย่างที่บอกไปนะครับถ้าใครนะครับผม damage จินถึงแล้วผมแนะนำว่าเล่นบนนะครับผมเก็บ skill บนไว้เนี่ยมา wave ที่2ครับเพราะว่า skill บนเนี่ยมันจะแรงกว่านะ โอเคครับแต่ skill บนผมไม่สามารถฆ่าพวกมันได้ผมเลยต้องเล่นแบบนี้ละกันนี่ประมาณนี้เห็นปะครับตายเลยเสียไป4 turn นะครับเริ่มเกมมานะครับผมแนะนำว่า buff เจ้ารีไปเลยก็ได้สำหรับคนที่ไม่ได้ปั้นเจ้ารีมาโหดๆนะฮะเอามาช่วยกันในเรื่องของ damage หมู่ด้วยนะครับผมของ skill เดลโรนนะฮะโอเคโจมตีไปครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวเขาจะโจมตีใส่เรามาเป็น skill หมู่ปุ๊บเห็นไหมประมาณนี้คือถ้าเจ้ารีเราไม่ได้ถึกเนี่ยมันก็โดน damage ใน skill นี้ด้วยไงเข้าใจปะเราก็ต้องมานั่งพะวงมันในการ heal มันอีกนะครับแล้วต่อไปก็ buff เลยครับผมตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรมากมายแล้วแหละเพราะเราสามารถกดยั่วยุของจินมาแล้วนะครับผม และไอ้เจ้าลีสิ <laughs> จินอะไรวะแม่งพูดสลับไปมาโอเคครับเห็นไหมเราจะโดน damage ของเดลโรนนะครับผมเป็น0นั่นเองนะครับผมสับเจ้ารีนะฮะประมาณนี้ที่เราก็ยัด damage เข้าไปเลยนะครับผมสับเฟิงเยี่ยนนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเราต้องมานั่ง balance stack ของเจ้า buff ของเจ้าบิสกิตให้ดีๆนะครับเพราะถ้าทำผิดเจ้าบิสกิตเนี่ยจะไป buff เจ้าจินแทนเพราะเจ้าจินเนี่ยจะมีความในเรื่องของ passive ที่เพิ่มพลังโจมตีตั้งเยอะนะฮะ ตรงนี้ก็ต้องมานั่งดู stack ให้ดีๆละกันอันนี้จะเป็น turn ฟรีครับผมถ้าใครปั้นลีมาโหดๆก็สามารถ skill ลีได้ <laughs> แต่อย่าหาทำเลยดีกว่านะครับเล่นบิสกิตดีกว่าครับ พอไหนบิสกิตก็เป็น skill หมู่แล้วด้วยโอเคฮะโชว์ไปครับบิสกิตขยัน buff ไม่สนพลังป้องกันตบไปครับปิ้งครับผมเห็นไหมเพิ่มมาประมาณพันนิดๆและต่อไปก็พาวกไปเลยนะครับผมเพราะว่าใกล้ถึง turn ของเดลโรดแล้วนะครับผมโอเคเราเลือกที่จะพาวกไปเลยฮะ และ skill ต่างๆมันก็จะ cooldown มาพอดีครับเราสามารถใช้ skill เจ้าจินได้เลยละกันนะครับผมโอเคเราก็ล็อกไว้เลยนะกันนะครับว่าเราจะใช้ใครบ้างโอเคโดนโจมตีมาครับคืออย่างที่บอกไปทุกคนวันนี้ถ้าเราปั้นของมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยตัวละคร heal ของเราเจ้ารีน่าเนี่ยแทบไม่จำเป็นเลยเว้ยแค่เอาเจ้ารีน่ามา buff อย่างเดียวก็พออันนี้สับผมนะโอเคครับเดี๋ยวโดนสับมาครับผมเห็นไหมครับเดี๋ยวโดนจะสับเฉพาะเจ้ารีตัวละครตัวเดียวนะครับผมเห็นไหมก็คือจะไม่เข้าแล้วนะครับผมแค่นี้เราก็จะวน turn ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเพื่อเล่น skill ร่างของเจ้าในเรื่องของเจ้ารีเนาะ โอเคฮะโดนโจมตีมาแล้วโจมตีสับคืนไปครับ โอเค อันนี้ buff รีน่าน่าจะหมดแล้วผมเลยเลือก buff รีน่าก่อนนะครับแล้วเหลือของจุดอ่อน2 turn พอดีนะครับน่าจะพอ skill ของเจ้าเฟิงเยี่ยนพอดีผมก็เลยเลือกที่จะประมาณนี้ละกันนะครับเล่นประมาณนี้ไปก่อนโอเคยิงไปก่อนครับ1ที่ ไปครับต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 บไป1ที โอเคแล้วต้นข่วนมา1รอบครับ skill มาถึงเราแล้วครับผมมาดาบส่องแสงโบ๊ะโบ๊ะไป1ทีฮะแบบจุกๆแล้วก็เคาน์เตอร์กลับไปโจมตีกลับไป แล้วไงครับตบไป1ทีและมาแล้วผมกระบี่ท่องนภาฮะตบไปเลยครับบึ้มไปครับ และเราดู skill ด้านบนของเจ้าเดลโรนครับพอเขาใกล้จะมาแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับผม buff ไปเลยครับโยยุไปเลยนะฮะเห็นไหมประมาณนี้แต่ถ้าใครนะครับผมอย่างที่บอกไปตลอดนะครับย้ำตลอดเลยว่าถ้าใครไม่ได้ปั้นลีมาโหดๆนะครับผมแนะนำว่าควร buff ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมเพราะไม่งั้นลีเนี่ยจะตายก่อนใครนั่นเองนะจ๊ะโอเค แล้วต่อไปเราก็น่าจะ buff ไปเลยครับ โอเค buff ไปเลยครับบิสกิตนะครับปิ้งประมาณนี้ฮะและ turn น่าจะเป็น turn ฟรีนะผมน่าจะต้อง heal ครับเพราะไม่มีอะไรมากมาย แต่ตัวละครหลังเราใกล้ตายแล้วฟึงเยี่ยน <laughs> แต่นับจริงๆผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ต้องฮิวเลยก็ได้ป่าวะ ใช่ไหมเนี่ยไม่ต้องฮิวเลยครับผมโอเคหมัดสติครับผมหมัดยอดยุทธนี่ไปหนึ่งทีครับโอเคเพราะส่วนใหญ่มันโดนยั่วยุไงเจ้ารีมันยั่วยุมาไงทำให้ damage มันไม่ได้แบบรุนแรงมาถึงตัวหลังนะครับผมโอเคครับโดนปาหอกมาครับ เจ้ารีครับผมไอ้เจ้าจินสิเราตอนนี้ผมลังเลนะผมเล่นพลาดครับเนี่ยดูดิคือผมไม่ได้ skill ตานี้นะทุกคนนะ damage หายไป skill หนึ่งครับผมอันนี้ผมเสียดายมากคือผมเล่นผิดนะฮะแม่งวิศูนย์วิพอดีเว้ยทุกคนเมื่อกี้ทำให้ผมไม่ได้ skill ใครเลยนะครับระหว่างจินกับไอตัวละครกระบี่และเทียมทานของผมเนี่ยเซ็งมากเลยเฟิงเยี่ยนอดเล่นไปหนึ่ง turn <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับผม turn หมดพอดีโอเคครับ วันนี้ก็เสียดายเหมือนกันไอ้เฟิงเยี่ยน1วิเหมือนกันดูดิโอ้โหเสียดายมากไม่งั้นได้เล่นทั้งสอง skill แล้วเฟิงเยี่ยนชั้นอุตส่าห์มี buff จุดอ่อนมาไม่ได้ใช้นะฮะประมาณนี้ครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหม damage ทำไปก็อยู่ที่ 533,000 แล้วกันนะครับผมโอเคคร่าวๆเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับพามาตีปราสาทเจ้าเดลโรนนะครับเห็นไหมทุกคนวันนี้นะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะทุกคนนะเพียงแค่เพื่อนๆนะครับผมยั่วยุเจ้ารีก็พอนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆใส่ราเชลมาเพื่อนๆมั่นใจในความถึกของตัวเองนะครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับเราจะเล่น skill ไว้ตรงนี้ก่อนนั่นเองนะครับลดพลังโจมตีของเป้าหมายนะฮะทำให้เป้าหมายเนี่ยเดลโรนเนี่ยโจมตีเราเบานะครับผมแต่ตรงนี้สำหรับผมอ่ะเดี๋ยวค่อยก็ได้นะผมเอาไว้เล่นตอนประมาณแบบ late game แล้วเรามีของแน่นๆแล้วก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.